ไอ้ข่าวที่ท่านทั้งหลายได้มาเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่ง แต่มันเป็นส่วนที่ เอามาประติดประต่อ ผมต้องพิสูจน์ความจริง ว่าหลานเนี่ย เขามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ พงศพัฒน์ก็ประสานให้ เอาหลานปันปันเนี่ย ไปตรวจพิสูจน์ ไปตรวจที่โรงพยาบาลพระรามเก้าหมอตรวจพิสูจน์แล้ว ไม่ได้เป็น อย่างที่ทุกคนเข้าใจ ถ้าไม่เชื่อเอาเอกสารไปตรวจสอบ
ผลการตรวจปัสสาวะเนี่ยผมก็ดูแล้วได้หารือกับทางคุณหมอที่สำนักงานปปส ซึ่งเป็นหน่วยวิเคราะห์ปัสสาวะของผู้ที่ใช้ยาเสพติดนะครับ ผลออกมาเนี่ยก็หมายความว่าเป็นเนกาทีฟทั้งหมดนะครับไม่ปรากฏว่ามีสารเมทแอมเฟตามีนซึ่งเป็นสารหลักของยาไอซ์และก็เป็นสารหลักของยาบ้าเนี่ยปรากฏอยู่ในปัสสาวะของน้องแต่อย่างใดนะครับก็มีชื่อแพทย์ผู้ตรวจมีเอกสารการตรวจเรียบร้อย
ท่านคะผลตรวจปัสสาวะวันนี้ยืนยันถึงในอดีตมาว่าน้องไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยใช่ไหมคะ
เอาก็หมอเขาบอกไม่มีแล้วคุณจะถามอะไร
ค่ะหมายหมายถึงว่าไม่มีนะวันนี้นะปัจจุบันหรือว่าในอดีตก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวคะ
เดี๋ยว ไม่มี ถ้ามีมันต่อเนื่อง
ค่ะ
อันนี้ไปตรวจมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็นี่เดี๋ยวเอาจากพงศพัฒน์
แล้วหลังจากนี้จะมีการสอบหาเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมแหล่งที่น้องไปซื้อยามายังไงไหมคะ
ไม่มีเขาไม่ได้เสพ จะไปซื้อที่ไหนแล้ว
ใช่แต่
ไอ้นั่นน่ะเขาตกใจ
อืม พ่อตกใจ
แต่คุณพ่อแต่คุณพ่อได้มีการมีได้มีการอธิบายว่าคุณพ่อสอบถามน้องก็มาก่อนที่จะมาแถลงข่าว
เขาบอกกับผมจะช็อกตาย ตกใจ หนูต้องเห็นใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ วันหนึ่งมีลูกแล้วจะรู้
หมายถึงว่าพ่อตกคุณพ่อตกใจก็เลยแถลงออกมาแบบนั้นเหรอคะ
ก็ตกใจไง
จริงๆไม่ได้มีการเสพหรือว่ามีการเสพครั้งหนึ่งอย่างที่พ่อบอก
ไม่มีก็หมอตรวจแล้ว ไม่มีมันตัดต่อ
เป็นภาพตัดต่อเหรอคะ
อ่ะก็อ้าว
ไม่ใช่ไหม
ถ้าเขาเสพจริงหมอตรวจก็พบสิผมพูดตามหลักทางวิทยาศาสตร์ ผมไม่พูดแบบเถียงไปเถียงมา